สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน EP นี้ก็เอาอีกแล้ว เอาไอ้นนจุนไปต้ม พ่อมันบอกว่า บ้านรกนะครับ หาว่านนจุนเป็นหมา กัดฟูกหมอนหน้าบ้าน ดูถูกหยานเหยียบ ดูถูกลูกผม ออกมาเล่นลูกผม อ่ะสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงนิทานนะครับ EP นี้ผมเข้าใจว่าคุณโกรธว่าคุณเกลียดพ่อมัน เกลียดพ่อมัน โกรธพ่อมัน ก็ด่าพ่อมัน ถ้าพ่อมันทำชั่วผิดกฎหมายก็ไปฟ้องพ่อมัน แต่ไม่ใช่ดึงเด็ก ดึงนนจุน ออกมาเล่นแบบนี้ ชาวบ้านกกอกตัดสินใจกันเองนะครับ ฝากถึงชาวบ้านกกอกด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ผมปกป้องลูกผมและครอบครัวผม การที่มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาว่าลูกผม เอาลูกผมออกมาว่าเป็นหมานะครับ แล้วก็ยังกล่าวหาภรรยาผมครอบครัวผม ถ้าว่าผมไม่โกรธครับ ก็เป็นการด่าไปด่ามา ผมไม่ได้ว่าอะไร แต่นี้ครับกลับดึงเด็ก ดึงลูกผม ดึงนนจุนออกมาเล่นนะครับ ซึ่งมันไม่สมควร พี่น้องชาวกกอกดูกันเอาไว้ ดูกันเอาไว้นะครับ ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ต้นสายปลายเหตุมันเกิดมาจากอะไร ผมในฐานะพ่อก็ปกป้องลูก ปกป้องครอบครัวนะครับ ผมก็ได้ส่งคลิปนี้ไปให้ทนายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าข้อก็ฟ้อง ผมไม่เคยเอาเด็กออกมาเล่น ผมไม่เคยเอาลูกนางมาเล่นแม้กระทั่งน้องผลไม้ ผมไม่เคยเอามาเล่น ผมทำบุญให้ด้วยซ้ำแต่วันนี้ครับการที่เอานนจุนออกมาเป็นหมาเนี่ยนะครับ เอามาพูดถึงนนจุนเนี่ยนะว่านนจุนกัดหมอนทำให้บ้านรกนะครับนะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมรับไม่ได้ ผมต้องนำเรียนพี่น้องชาวกกอกว่าผมรับไม่ได้ ถ้ามีใครเอาลูกคุณไปตั้งเป็นชื่อหมา และมีใครมาว่าลูกคุณเอาไปต้ม ให้เอาลูกคุณไปต้มนะครับ พวกคุณจะรู้สึกกันอย่างไร เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมประกาศให้พี่น้องชาวกกอกได้รับทราบกันว่า ผมไม่โอเค และผมก็จะไม่ทน ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ผมขอปกป้องครอบครัวผมบ้าง ปกป้องลูกผมบ้าง ผมเข้าใจครับว่านี่คือแผนยั่วยุ ผมมีสติพอ นี่คือเป็นการเป็นแผนยั่วยุของนาง ทำให้เราฟิวขาด ให้เราด่า เพื่อที่จะให้เข้าข้อและจะฟ้อง นะครับ ตั้งแต่ผมออกมาอยู่ข้างนอก เป็นยูทูบเบอร์อิสระ ผมก็ไม่ชอบที่จะเอาเด็กมาเล่น นะครับ ใหม่ชลวันก็ไม่ชอบ แล้วทีมงานเพื่อนๆก็ไม่ชอบ นะครับ แม้กระทั่งตอนนี้ผมไม่เคยคิดที่จะเอาน้องสะดุ้งมาเล่น ทั้งที่ผมรู้ด้วยซ้ำว่าน้องสะดุ้งเนี่ยนะครับ ถูกอะไรมาบ้าง ผมไม่เคยเอา มาแฉออกมาตีแผ่ ให้สังคมได้รู้ ในช่วงที่น้องสะดุ้งอายุ 15-16 เนี่ยโดนอะไรมาบ้าง ผมไม่ทำ เพราะเด็กไม่เกี่ยว เด็กไม่เกี่ยวครับ แต่เข้าใจ ว่าคุณไม่พอใจผมเรื่องที่การที่ผมจะไปร้องเรียน บ้านคุณต่อ ร้องเรียนสรรพากรคุณต่อ ผมเข้าใจ นี่คือแผนยั่วยุของคุณ ที่พยายามยั่วยุเรา ให้เราสวนกลับแล้วให้เราขาดสติ ถ้าเราขาดสตินางก็จะฟ้องกลับเห็นไหมครับ ผู้หญิงนี้ร้ายครับ ร้ายครับ FC ของดำ FC ของผู้หญิงคนนี้ดูกันเอาไว้ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนอย่างไร สังคมตัดสินเอาครับ ไม่พอใจพ่อด่าพ่อ มันใช่ไม่พอใจพ่อจะเอาลูกเขาไปต้ม ไปว่าลูกเขาเป็นหมา นะครับ แบบนี้ สังคมจะคิดเห็นยังไง FC ดำ จะมีความคิดเห็นยังไง พวกคุณโปรดพิจารณากันเอาเอง นะครับ จะให้ผมไปด่าน้องสะดุ้งกลับผมไม่ทำ ผมใจเย็นพอ และผมก็มีเหตุผลพอ นะครับ วันนี้ ก็อยากจะฝากไปถึงดำ แจ๊ะ ได้ เราเจอกันเต็มระบบ แน่นอน เราเจอกันเต็มระบบแน่นอนไม่ต้องกลัว เดี๋ยวโขงจัดให้ โขงจัดให้เต็มระบบแน่นอน เราว่ากันไปตามกฎหมาย คนอย่างอีดำแจ๊ต้องเอากฎหมายจัดการ อย่าใช้ความรุนแรงกับมัน คนประเภทนี้ เสนียดตัวเราถ้าเราไปเจอไปแตะตัวมัน เป็นเสนียดจันไรที่เราไม่ควรที่ต้องไปแตะ คนประเภทนี้ต้องเอากฎหมายถึงบางครั้งกฎหมาย อาจจะช้าหรืออาจจะยกเว้นอะไรบางอย่าง ซึ่งเรารู้ดี ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา กว่าจะงัดมันล้มได้ต้อง3 ครั้ง เหมือนกัน นะครับ วันนี้นะครับผมสงสารลูกผมที่ ไม่รู้เรื่องอะไรต้องมาเจอ โซเชียล กระหน่ำแล้วก็ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะๆเลย เดี๋ยวเล่นหมดครับ เขาข้อเล่นหมด ถ้าเชื่อมโยงได้ผมเล่นหมด FC ด้วย พี่โล้นโดนไปแล้วนะครับ พี่โล้นโดนไปแล้ว พี่โล้นก็เงียบไปแล้ว ตอนนี้นะครับผมจะเล่นอีดำ และคอมเมนต์พาพังนะครับ นะครับประกาศไปตรงนี้เลยเจอกันเต็มระบบ เจอกันทุกเรื่องและหวังว่าชาวบ้านกกอกคงจะเข้าใจผม ทำไมผมต้องทำแบบนี้ ก็เพราะเขาเป็นแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ประกาศให้ทุกคนทราบ ประกาศให้พี่น้องชาวกกอกทราบ ว่าผมจะไม่ทนอีกต่อไป ผลกระทบมันจะเกิดอะไรขึ้นมันไม่อยู่ตัวผม เพราะผมเล่นนางคนเดียวผมร้องนางคนเดียว ผมไม่ร้องชาวบ้าน นับแต่วินาทีนี้ไป เราเจอกันเต็มระบบ ใครพลาด มีคดีติดตัว คนอย่างผู้หญิงคนนี้ผมไม่เคยกลัวเลย ถึงเรื่องข้อกฎหมาย เพราะฉะนั้น <coughs> วันนี้ ผมขอปกป้องสิทธิ์ลูกผม แล้วก็ภรรยาผมซึ่งไม่เล่นโซเชียลไม่รู้เรื่องโซเชียลด้วยแต่ถูกกลับมาแฝงถูกกลับมาด่า เราเจอกันครับ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่เคยไปด่าลูกคุณ ไม่เคยไปว่าลูกคุณทั้งที่รู้ว่าไอ้ตอนช่วงอายุ15เจออะไรมาบ้างผู้ชายหลายคนทำอะไรลูกคุณบ้างเรารู้แต่เราไม่เล่น แต่วันนี้การที่คุณออกมาเล่นอย่างนี้ผมไม่ตอบโต้เรื่องเด็ก เพราะเด็กไม่รู้เรื่อง พ่อชั่วเล่นพ่อถ้าแม่ชั่วเล่นแม่ แค่นั้นครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้ นะครับเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอน ผมได้ส่งคลิปให้ทนายแล้ว ถ้าเข้าข้อเต็มระบบครับ ฝากไว้ด้วยครับ